ตำนานบ้านโป่งกวาง ความลึกลับแห่งป่าเขาบายศรี ในยามเย็นที่ลมพัดเย็นสบายณ ตำบลเขาบายศรี
The world is full of wonders, my child.
จังหวัดจันทบุรี คุณยายมะลินั่งอยู่บนแคร่ไม้หน้าบ้านใบหน้ายิ้มแย้มโดย
Really, Grandma? Yes, like the stories of our ancestors. I want to hear them.
มีตะวัน
Listen closely, my dear.
หลานชาย ตัวน้อยนั่งฟังอย่าง ตั้งใจคุณยายเริ่มเล่าถึง
This is a special story passed down through generations.
ตำนานเก่าแก่ของหมู่บ้านที่สืบทอดกันมานานหลายชั่วอายุคนเป็นเรื่องราวของผืนป่าทึบที่เต็มไปด้วยความลี้ลับและจิตวิญญาณแห่งธรรมชาติ ย้อนกลับไปในสมัยโบราณ พื้นที่แห่งนี้ยังเป็นป่าดงดิบที่หนาแน่น พรานสิงห์พรานป่าผู้ชำนาญทางมักจะเข้ามาหาเสบียงที่นี่ ในช่วงหน้าแล้งน้ำในหนองน้ำจะแห้งขอดจนกลายเป็นดินสีขาวนวลที่เรียกว่าดินโป่ง ซึ่งมีรสเค็มดึงดูดให้เหล่าสัตว์ป่าพากันมากินดินนี้ เพื่อเพิ่มพลังงานพรานสิงห์สะพายหน้าไม้คู่ใจเดินลัดเลาะไปตามพงหญ้าเพื่อหาทำเลที่เหมาะสม เมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าพรานสิงห์รีบปีนขึ้นไปบนห้าง หรือนั่งร้านไม้ที่สร้างไว้สูงบนต้นไม้ใหญ่ริมดินโป่งเขาเตรียมตัวรอคอยอย่างเงียบเชียบเพื่อจะล่าสัตว์ที่มักจะออกหากินในตอนกลางคืน แสงจันทร์ส่องสว่างลงมาที่พื้นดินโป่งจนเห็นเป็นสีเงินยวงท่ามกลางเสียงเรไรและลมป่าที่พัดเบาๆ ทันใดนั้น พรานสิงห์ก็ต้องเบิกตากว้างด้วยความฉงนเขาไม่ได้เห็นกวางหรือเก้งอย่างที่คิดแต่กลับเห็นกลุ่มคนรูปร่างประหลาดเดินออกมาจากเงามืดคนเหล่านั้นแต่งกายด้วยชุดที่ไม่คุ้นตาและพูดคุยกันด้วยภาษาที่ฟังไม่ออก พรานสิงห์แอบดูอยู่เงียบๆหัวใจเต้นรัวด้วยความสงสัยว่าคนเหล่านี้เป็นใครและมาจากไหน สิ่งที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่าคือ คนเหล่านั้นพากันถือแหล่ตะกร้า แล้วทำท่าทางเหมือนกำลังทอดแหลงไปในดินโป่งที่แห้งสนิท พวกเขาจับสิ่งที่มองไม่เห็นใส่ตะกร้าอย่างสนุกสนานราวกับว่าดินโป่งแห่งนั้นเป็นหนองน้ำที่มีปลาชุกชุม พรานสิงห์ขยี้ตาตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ภาพที่เห็นก็ยังเหมือนเดิม พอรุ่งเช้ามาถึง แสงแดดส่องสว่างไปทั่วป่ากลุ่มคนประหลาดเหล่านั้นหายวับไปราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นพรานสิงห์รีบลงจากห้างเพื่อไปตรวจดูบริเวณดินโป่ง แต่เขากลับพบเพียงรอยเท้ากวางมากมายประทับอยู่บนพื้นดินที่เคยเห็นคนทอดแหเมื่อคืนไม่มีรอยเท้ามนุษย์แม้แต่เพียงรอยเดียว
The path to wisdom is not found in strength alone,
พรานสิงห์กลับ เข้าหมู่บ้านด้วยความสับสน เขาไปปรึกษาตาอินผู้เฒ่าผู้แก่
but in the balance of mind and spirit.
ที่ชาวบ้านเคารพ
The path to wisdom is not found in strength alone,
นับถือ ตาอิน ลูบเคราแล้วบอกว่า นั่นคือเจ้าที่เจ้า ทางและรุกเทวดา
but in the balance of mind and spirit.
พวกเขามาสำแดงให้เห็นเพราะ
The ways of the ancients
เจ้ายังไม่ได้ทำพิธีขอขมาป่าและเจ้าที่ก่อนจะทำการล่า
become the wisdom never lost.
เมื่อได้ฟังดังนั้น พรานสิงห์จึงจัดเตรียมดอกไม้ธูปเทียนและเครื่องเซ่นไหว้ เขากลับไปยังดินโป่งอีกครั้งเพื่อทำพิธีบนบานศาลกล่าวขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางและขอขมาที่ล่วงเกินป่าแห่งนี้ เขาตั้งจิตอธิษฐานขอให้การล่าครั้งนี้ประสบความสำเร็จเพื่อเลี้ยงดูครอบครัว หลังเสร็จพิธีไม่นานนักกวางตัวใหญ่สง่างามก็เดินเข้ามาที่ดินโป่ง พรานสิงห์ใช้หน้าไม้เล็งอย่างแม่นยำและสามารถล่ากวางตัวนั้นได้สำเร็จตามคำขอชาวบ้านจึงเรียกขานพื้นที่แห่งนี้ว่าเจ้าโป่งกวาง เพื่อเป็นการให้เกียรติแก่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลดินโป่งและเหล่ากวางป่า คุณยายมะลิปิดท้ายนิทานด้วยรอยยิ้ม ตั้งแต่นั้นมาชื่อเจ้าโป่งกวาง ก็ค่อยๆเพี้ยนมาเป็นบ้านโป่งกวาง จนถึงทุกวันนี้จ้า ฟ้าหลานสาวอีกคนที่เดินเข้ามานั่งฟังตอนท้ายพอดีกอดแขนคุณยายแล้วบอกว่าหนูจะช่วยรักษาป่าของเราให้สวยงามเหมือนในตำนานเลยค่ะคุณยาย
ขอขอบคุณหนังสือนิทานพื้นบ้านจันทบุรี ในโครงการเผยแพร่ องค์ความรู้เกี่ยวกับจังหวัด จันทบุรี สำนักศิลปวัฒนธรรม และพัฒนาชุมชน มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีปัจจุบันรักษาอยู่ที่หอสมุดแห่งชาติ รัชมังคลาภิเษกจันทบุรีขอบคุณที่รับชมครับ